ภายในเวลาแป๊บเดียว คุณยายก็วิ่งหลบออกประตูหลังบ้านเพื่อไปหาคนมาช่วย คุณยายนี่ร้ายไม่เบาเลยนะ หมาป่า ลูกจมูกตัวเอง ได้เวลาละ หมาป่าค่ะ หนูน้อยหมวกแดงค่ะ หมาป่าค่ะ หนูน้อยหมวกแดงค่ะ หมาป่าค่ะ หนูน้อยหมวกแดงค่ะ อ่ะ ตาดดีบ้างนะ ตาดดีบ้างนะ คนไหนหมาป่าคะ โอ้ย แล้วคนไหนหนูน้อยหมวกแดงคะ โอ้โห แล้วคนไหนหนูน้อยหมวกแดงคะ นี่หมาป่า คนนี้ไหมคะ หนูน้อยหมวกแดงไหมคะ ใช่ค่ะ แล้วคนไหนหมาป่าคะ โอ้หมาป่าอ่ะแล้วคนไหนหมาป่าคะ โอ้ยเก่งมากเลยลูกหนูมีญ่า พี่สมสวัสดี มีญ่า พี่สมสวัสดี มีญ่า คนไหนพี่สมคะ นี่ แล้วคนไหน daddy คะ นี่ แล้วคนไหนมีญ่าคะ โอ้ย แล้วคนไหนหมาป่าคะ โอ้โห โอ้โห เก่งจังเลยอะลูก โอ้ เอาคนไหนหมาป่า นี่ แล้วคนไหนหนูน้อยหมวกแดงคะ โอ้โห เนี่ยเก่งมากเลยอามีญ่าไปเก็บไหมคะ เอาไปเก็บให้ดีๆ ไปไหนเสร็จแล้วอ่ะ เสร็จแล้วเราต้องเอาไปเก็บนะมีญ่าโชว์เก็บสิ เก็บยังไงคะ โอ้โห เก่งมากเลย สุดยอดไปเลยค่ะ เขาเรียกว่าสัตว์หนึ่งร้อยตัวแรกนะคะ hundred first animal มีสิงโต สิงโตร้องไงคะ แล้ว fish ปลาล่ะปลา โอ้ปุ๊บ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 งั้นเหรอ แล้วเนี่ยเป็ดล่ะ duck แควกแควกเปล่าแควกแควกแควกเปิดมา อันนี้เป็นสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงภาษาอังกฤษเรียกว่า pet กระต่ายอยู่ไหนคะ กระต่ายอยู่ไหนลูก rabbit อยู่ไหน rabbit กระต่ายอยู่ไหน rabbit กระต่ายอยู่ไหน นี่เหรอ ไหนกระต่ายอยู่ไหนนะ ขออีกทีสิกระต่ายอยู่ไหน โอ้โห เนี่ยเก่งจังเลยอ่ะ หมูอยู่ไหนคะ โอ้โห เนี่ยรู้จักหมูด้วยเหรอคะ โอ้โห หนูเก่งจังเลยลูก พี่งูอ่ะ งูอยู่ไหนงู snake แลบลิ้นยังไงคะ งูยังไงคะ โอ้โห อย่างนั้นเลยเหรอคะ งู โอ้โห แล้ววันนั้นเราไปดูมา เราไปสวนเสือมาใช่ไหม เสือ เสืออยู่ไหนคะ โอ้โห เนี่ยเหรอ แล้วเสือร้องไง โห ร้องงั้นเลยเหรอคะ ร้องไงนะคะ แล้วเนี่ยเราเจอไหมช้างไหมใช่ช้างไหม โอ้ ช้างร้องงั้นเหรอ จระเข้อ้าปากไงคะ โอ้ยแล้วไหนจระเข้ไหนจระเข้ โอ้โหเก่งจังเลย เก่งจังเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะมีญ่าเก่งมากเลยลูกแต่นี้ดีใจมากอ่ะเสร็จแล้วหนูเอาไปเก็บที่นะคะ ลงยังไงต้องลงทางหันหลังหรือเปล่า หันหลังแล้วลงโอเคเก่งมากเก่งมากไปเอาไปเก็บให้เดี๋ยวดี โอเค โอเค โอเคเก่งมากปรบมือให้ตัวเองค่ะ